สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะฮะเราจะมาอธิบายในส่วนของการอัปโหลดเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วเฟิร์มแวร์คืออะไรเฟิร์มแวร์นะครับก็คือเป็นซอฟต์แวร์ชนิดหนึ่ง ถ้าเปรียบเสมือนเฟิร์มแวร์ของตัวโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็จะมีเฟิร์มแวร์ที่เอาไว้ควบคุมต่างๆของฮาร์ดแวร์ ฉะนั้นชุดหุ่นยนต์ชุดนี้เราก็จะมีในส่วนของเฟิร์มแวร์เช่นเดียวกันนะครับ โดยเฟิร์มแวร์ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นเฟิร์มแวร์ที่เกี่ยวกับการควบคุมรีโมทแบบไร้สาย เฟิร์มแวร์การใช้งานในรูปแบบของ ไอ โอ ที หรือการเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบปกตินั่นเอง โดยครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องมีการอัปโหลดเฟิร์มแวร์ลงไปก่อนที่ตัวชุดหุ่นยนต์ three in one EasyKids นะครับ เราเข้าไปที่บอร์ดครับ และคลิกอัปเดตเฟิร์มแวร์ ทีนี้เฟิร์มแวร์เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเฟิร์มแวร์เริ่มแรกเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีเป็น EasyKids Joy Controller สมมติว่าเราจะใช้หุ่นยนต์ที่จะเป็นการควบคุมแบบไร้สายโดยผ่านจอยสติ๊กเราจะต้องใช้เฟิร์มแวร์ Joy Controller แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการที่จะเอาบอร์ดออกมาใช้งานที่เป็นในลักษณะงาน ไอ โอ ที หรือการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนมือถือ การเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบปกติ ให้เราใช้เฟิร์มแวร์ EasyKids Standard โดยการอัปโหลดเฟิร์มแวร์เราก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปที่บอร์ดของเรานะครับ แล้วให้เราเลือกว่าเราจะใช้เฟิร์มแวร์ไหน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเฟิร์มแวร์ Joy Controller นะครับ และเราก็กดอัปเกรดเฟิร์มแวร์หนึ่งครั้ง หลังจากนี้เราก็รอให้เขาเนี่ยทำการ install เฟิร์มแวร์เข้าไปกับตัวชุดหุ่นยนต์ของเราโดยปกติแล้วนะครับ การอัปเกรดเฟิร์มแวร์หรือการติดตั้งเฟิร์มแวร์เนี่ยจะทำครั้งแรกเพียงครั้งเดียว เมื่อเฟิร์มแวร์มันเข้าไปอยู่ในตัวชุดหุ่นยนต์แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปโหลดโปรแกรมได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถเขียนโปรแกรมและสั่งการตัวชุดหุ่นยนต์ three in one EasyKids ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของตัวชุดหุ่นยนต์ three in one EasyKids Robot Kit ครับ